กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีย่ามสวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่ได้ไปหาหน่อไม้มาเนาะพ่อพี่น้องไปหาหน่อไม้มาก็ครูจอยแต่ว่าตอนไปหาหน่อไม้ปีใหม่บ่ได้ถือกล่องไปเนาะพ่อพี่น้องปีใหม่ก็เลยมาถ่ายหลังจากที่มาหาหน่อไม้เนาะเดี๋ยวปีใหม่ใส่เบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่าเอ่อมื้อนี้ปีใหม่ไปหาหน่อไม้ได้หลายอยู่บ่เนาะพ่อพี่น้องปีใหม่ไปหาหน่อไม้อยู่แถวพูนแถวข้างหน้าพุ่นเนาะพ่อพี่น้อง ปีใหม่ไปหาหอดพูนเนาะพ่อพี่น้องแถวเบื้องนั้น ไปกับผู้จอยสองคนเมืองนะไปหล่อไปเรื่อย
ให้เขา
หากะมาเนาะพี่น้อง บริเวณห้องหอบเทียง พี่ไว้อ่านข่าวเบิ่งว่าพายุเขาบาดเนาะเอ้ยว่าพายุเขาเนาะพี่น้องอาจสิเขาไปประมาณสองสามมื้อ
เรื่อย เรื่อย เรื่อย
สบายดีแน่ล่ะ
ให้แค่เขาโหชนะ
เอื้อยสิให้อันนี้ของโปรดจนนี่เด้น้อง
ใช่
จะบ่สบายดีสบายดีก่อนงามๆเด้อน้องหล่อๆเด้อ
ใช่ดูบอฟพี่น้อง
อ่า
ไปยังค่ะ
หมากอันนั้นเด้
ไปยัง
เอาให้เอื้อยให้ดาวว่าหมากอีหยังปีใหม่มีของมาให้น้องนิวเนาะพี่น้องหมากอีหยังนิว
ก็
มาเคาะ
เออ
กินโซ่กล่องเลยเด้ออะ บารสสันเป็นจังไดอะ บ้านปีใหม่ยังมีหมากเคาะอยู่เนาะพี่น้องหากมีบ่หลายหรอกมันเริ่มสิเบิดยามมันเด่น กินเบิ่งสมอยู่อ่ะ
ชมจัง
มากินกินแข่งกันมะ
อ่ะ
กินแข่งกัน
มันนี่มาป้อนเขาอยู่
กินนวดมันในตีกัดแต่เปลือกมัน กินนวดมันล่ะ
กินน้ำได้อยู่
กินน้ำได้น้ำได้แตกกันเลย อืมอันนี้เนื้อมันให้ท่านผู้ชมมึงเลยล่ะให้พ่อแม่พี่น้องมึงนะ กินเบิ้ง น้องนิวแบบว่าคนเก่งนะน้องนิวกินแบบคือผสมมันเก่งเก่งเลยเหรอจอยน้องนิวมันกินแบบคือผสมนี่แล้วก็จะมันเก่ง
หน้าตาเฉยๆเนาะ
หน้าตาแบบซื่อๆสมไปได้กับซื่อๆ ป้าด พามผสมมือจอย <laughs> สมสิได้
我想拿，
สมนะ
คือบอกเนาะ
สม
我想拿个。
แซ่บบ่มักเหยาะล่ะ มักเหยาะมักเหยาะ <laughs> ตาเดือก บ้ามาสอบหน่อใหม่
ไม่ค่อยกลืนเนี่ย
จะเกินวะฮะโอ้เก่งอ่ะอยู่มากนึงอะ
มันไม่ได้
ไปหาหน่อยก็ครูจอยเนาะ
อะไรเด้อมาเห็นอ่ะ
กินข้าววะ
อยากกินเขา
กินข้าวกับ
ขัวขัวหมูเสือกเวอร์
ขัวหมูใส่บักเบอร์มังสาวนี้เนาะ
จะเอาชิมไหม
มามากินกัน กินกันเพียง เพียงเฉยๆเอ้ย
พี่น้องทางซ้ายเอากินวะ
ผมไม่เคยกินมะขอจักเทื่อเลย
สมบ่
อืมบ้าน
บานบ่
อ่ะ
อืมบานเนาะ พอละเดี๋ยวเอ่ยสิสมหน่อใหม่ นี่หน่อใหม่ปีใหม่ไปหามา หลายเติบเนาะพี่น้องนี่หน่อใหม่
คงให้ใหญ่
มันสิเบิดยามนี่เนาะใหญ่เนาะ
ของเอื้อยนี่แหละ เออหน่อใหม่มันเริ่มสิฮอดเบิดยามเลยเนาะเอื้อยเนาะ
หัวยามแหนงมันยาม
หายามแนงมันบ่มีหน่อใหญ่ดอก น้อยน้อย
ถ้าพี่น้อง
แซ่บบ่
เฮ้ยขอ
ใช่ปะ สอนหน่อยไปเอาผ้าไม่เอื่อยไปหล่ะไป
ไปแม่ไป
ไม่เอาผ้าไปบ่ ผ้ามีดวงเดียวอยู่นะเอาเกี่ยวก็ได้นิว เห็นดิ
มันเกี่ยวน้องซ้ำน่ะ
เกี่ยวอยู่น้องซาไปเอามันไปหล่ะไป
แล้วไปเลย มามาประกาศ หมดแล้วมันก็กินนะ
มันจะตกไปบ้าง
แม่ตู้กับเกี่ยวมาเด้อสิได้มั้ง
นิ้วนิ้วเขาไปเก็บอะไรในกองเตียงเฮียนได้ละ
เป็นยัง
ทำไมโต๊ะลูก
เก็บหน่อไม้มันเฮียหันละ
ตาม
เก็บมา
อืม
กระปู กระปูตัวหนึ่ง
กูหัวแล้วมันดำ
กระปูหวยวันนี้ตัวดำๆนี่ อืมมืออื่นเดี๋ยวจะคอยเซ็ตเมนูปูคักๆโดดเขามี เอฟ ซี คอมเมนต์ในใน YouTube เนี่ย
มา
ว่าเฮ็ดเมนูปูที่อันนั้นเนี่ย คอยอ่านคอยอ่านเบิ่งเบิ่งป้า แบบว่าเป็นตาเป็นตาอันนี้นะเดี๋ยวจะคอยสิเอาปูไปเฮ็ดเมนู <laughs> เมนูมาบอกค่ะเบิ่งในคลิป
อืม
<laughs> คอยสิไปหาหลอกเก็บกระปูมาแดงกระปูเนาะ
มันจะถอดทำห้อง
ซ้อมหน่อไม้เนาะพี่น้อง ต้มเบิดเปลือกก็ได้ได้นี่
เปลือกให้มันหอม
อ่ะคันเฮาต้มเบิดเปลือกค่ะเนาะพี่น้องมันหอมหน่อไม้
มันก็เบิดหมอติ
แต่ว่ามันสิบ่เบิดหม้อที่หม้อเฮาบ่ได้ใหญ่ปานใด ไปหาหอดพูนแถวหน้าสตุยเบื้องนะ มีแต่ให้คนหาเนาะกะจ้ะเนาะ
แต่ว่าคันคนหาเฮาได้อยู่
แม่น ถ้าไปว่าคันมีคนหาก่อนเนาะพี่น้องปีใหม่ก็ครูจอยหาได้เพราะเขาเอาบ่เบิด ถ้าถ้าคนหาน้ำดังเฮาเข้าบ่ได้เนาะกะจ้ะเนาะ
ถ้าเฮาไปหาก่อนนะเขาหาบ่ได้โดด
เออ ถ้าเฮาไปหาก่อนเข้าบ่ได้เพราะเฮาเอาจนเบิด ครูจอยแห้งอันนี้แหละ ครูจอยแห้งแบบว่าเอาเบิดเอาเสียเนาะกะจ้ะเนาะ
ได้มันนี่ไปมันป่งเฮาเอาดังกระปงใหม่
ข่อยยังบ่ได้เอาเบิดทอดจ้ะนะ
มองมันกอมันจะถิ่มตี
ก็มีแต่สัตว์เขากลางก่อ ถึกใจน้องนิว นิวไปว่าไปจุดแตนจักหน่อย
ไป
จะหน่อยปีใหม่สิไปจุดแตนเนาะ ไปจุดไปบ่ไปจุดก็ไปสู่เอาเฮ็ดอะแตนอยู่เบื้องนะแตนล่าง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันนั้นเด้อ โฮงห้ำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโฮงห้ำอยู่หน้าปีใหม่ มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า
ไปของมึงเก่าคุณ
อ่าปีใหม่โฮงห้ำคืออีหยังเนาะพ่อพี่น้องโฮงห้ำก็คือเป็นหม่องที่เอาไว้เขาเนาะพ่อพี่น้องเวลาเขาเกี่ยวเขามาแล้วเขามัดเขามัดเขาแล้วแล้วก็เอาไปไว้โฮงห้ำเนาะพ่อพี่น้อง
เขาที่ห้องเกี่ยวใหม่
เออเขาที่เขาเกี่ยวเขามัดเขานะ เขาไปเฮ็ดโฮงห้ำเพื่อไว้เขา
ปลูกงอกปลูกยัง
แม่นแล้วก็หลังจากที่ไว้เขาแล้วเวลาเขาพ่นเขาแล้วเขาก็เอาเพื่องไปไว้ในโฮงห้ำคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องหรือว่าเอาไว้เป็นหม่องผูกงัวผูกควายก็ได้เดี๋ยวจังหน่อยปีใหม่สิพาไปเบิ่ง หลังจากที่ซ้อมหน่อยแล้วไปจุดแตน เดี๋ยวสิเอาไปต้มเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ตั้งน้ำใส่ก่อน ตั้งน้ำใส่ น้ำในโอ่งเอาไว้น้ำในโอ่งป้าไว้ใส่ก็ไว้เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เอ้ยเอาไว้ใส่ไปละเอาไว้เฮ็ดกินอย่างเดียวน้ำใส่น้ำล้างถ้วยล้างอยู่ในน้องเนาะพี่น้องมีบางมื้อนะเดี๋ยวเอื้อจอยตอนข่อยถ่ายคลิปมันนะเดี๋ยวข่อยไปนึ่งข้าวอยู่น้องเดี๋ยวข่อยไป
ไม่กิน อืม
ไปเสิร์ฟข้าววันนี้ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงนะญาติมากินน้ำน้องกินน้ำน้องแต่ว่าก็กินคือกันแต่ว่าถ้าเอามาเฮ็ดกินต้มซุปเนาะก็จะเนาะ
อืม
ล้างนั่นล้างนี่เฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำน้ำกินค่ะเป็นน้ำในอ่างน้ำในโอ่งน้ำเฮ็ดกินเป็นน้ำในโอ่ง
แต่ข้าวตะกี้เห็นกิน แล้วอีก
ขอชิย่อบ่ได้เดี๋ยวขอชิตักให้ใหม่ไป
ดีเดี๋ยวว่าขี้
ฮะ
บาดีเดี๋ยววะ
ดีละ จอนนี่มาแต่เอาหมากเคาะเนาะพี่น้องเด้บะเคาะตอนที่พี่ไม่แบะอันนี้ห้าหน่อไม้เห็นแดะเนาะตัวเอาให้น้องนิวกินเนาะจอนนี่เห็นเพิ่นก็เลยไปเอาเนาะพี่น้องป้าได้ได้เติบ
โอ้โอ้โอ้แล้วเนาะนี่นี่จอแน่หมอ
ง่ายเลยนะ
จอนมึงคืนเอาบ่ลุงต่อยเอา
ขึ้นเอา
คืนเอา
โดนแล้วโอ้นี่มาสิจอ เยี่ยปิงเนี่ยจอนเฮ็ดเอื้อย
เน็ตปิง
อย่าปากสิน้อง
นี่ ปิงนี่
เดี๋ยวพี่แม่สิถอกให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ถอกมาเคาะ หลายๆเติบเนาะ ป้าจอนหมุดบ่หลายไปเถอะบ่ จ้า หลายๆเติบเนาะพี่น้อง
เอื้อย
กกไรนี่จอน
กบก่อนนะ
กกตุ๊กตอยด้วยกกขังไปอีก
กบตัวมึงเอาเออไปจอยกินไปแล้ว
เออให้เดี๋ยวเนาะพี่น้อง
เอื้อย
มาเบิ่งไว้ลาบ่เคาะ
เรียปินเอื้อย
เน็ตปิง
เออจอนเฮ็ด
เอาอยู่ว่าอย่างฉันที่น้องอืมกินเบิร์ดบ่นี่จอน
เบิด
เบิร์ดบ่นี่ ป้าตัวจอนนี่บอกว่ากินเบิร์ดซะหาเบิ่งนะแพ้ในคำ นี่บ้องไปขึ้นก็เคาะได้แพ้มานี่บ่
อืม
ส้มสมเนาะพี่น้องมาขอกงเนี่ย เดี๋ยวพี่ใหม่สิซีมให้เบิ่งเนาะพี่น้องอืม มันสุกแต่มันก็ยังสมเนาะพี่น้องมาขอ อืม
แม่ไก่เนาะ
มาขอยามนี้มันหายากเลยเนาะพี่น้อง มันเดิมเบิดยากมันได้เดิมมันสุกเลย อย่าไปเฮ็ดจังซั่นใส่กล่องพี่น้อง
น้ำออก
เอาเอานั่งข้างนี้อันเด็กเอ๋ก็สินั่งกินอยู่นี่นี่เด้นั่งกินน้ำกัน
อืม
เดี๋ยวเอานั่งกินมานี่ เอาบ่วงน้ำผักขาวมาหลามาตากิน อืม อืม
เอาไปก่อน ไป
เดี๋ยวสดได้ได้กินโซ่กล่องนั่นเด้อนี่เด้อ
คนก่อน
มาขอมันเดิมซุกแล้วเนาะให้น้องเดิมเริ่มเดิมเบิดแล้วขอย้ำนะ
มันจะแฉะปะ มันจะชิมหัวไปก็
เข้าขายนะ มาขออยู่นี่ซ้ำได้อยู่รักษาผัดนี่เบิ้ล
ไม่ใช่
ในแถวข้ามทาง เวลาขี่รถไปครับเขาขายใส่จานจานละสิบพันสิบพันนี่แหละอยู่รักสองจานประมาณสามพัน แต่บ้าน้อง
จะแฉะ
น้องนิ้วตรงยกนิ้วเนาะพ่อพี่น้อง มาเด้อพ่อพี่น้องกินสมเด้อ
จอย
เดี๋ยวจอยไว้กินสมมาข้อ
เขากินเขาสิกินสิวะดาว
เออ
เล่นมาไว้
เบิ้งให้น้องนิวกินโซ่กล่องก่อนเนาะ
มันกินช็อกโกแลต
เบิ้งไก่สิเอากล่องมา มาให้เจ้ากินโซ่กล่อง เอาเบิ้ง นี่นิว อืมแจ่วเนาะพ่อพี่น้อง
เขากินมะปลาแล้ว
แซ่บเป็นแซ่บ แจ่วน้ำปลาตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นมะขอตัวนี้เป็นแจ่วอันนี้ซื่อๆ
ตีหง
แจ่วแจ่วอันนี้สุกซื่อๆไปจำไม้ไว้
มันชิบะดาว มันชิบะดาว
อืมนิ้วคือว่าสดโซ่กล่องมึงดิจะสิว่าสิโซ่กล่องข้างนอก
เขากินจากชิบะดาว
นี่นะไม่ให้กล่องเพียว
มาจอยมา
อืม แซ่บนี่เนาะพ่อพี่น้องสิกินเยอะๆทานผู้ส้มก็ มาเคาะ สามในแบบว่ากลืนด้วยโดยกันแหละ อืม
จริง
ความแสบเบ่เท่าเนาะ
เขาบอก
เอาพี่น้อง
ไปไปทมทีมบอกไป
จะได้ที่ท่วมเด้อ
ทำได้แต่ยืดยืดด้วย
อืม
แจ้งกินอ่างเบิ้งเนี่ย นี่นิ้วคอ
เรื่องโทรมาถามสายบ่ได้รับอ่ะ
เอาหาในบาทเดียวเบิ้ง หาในบาทเดียวเบิ้งอ่างท่านผู้ชม
ว่าจำเจียวอ่ะ
เจ้าน้ำปลาก็คอยพี่เจอ
อืมอืม
อืม
แซ่บเลย
ยังไงบ่
แซ่บได้ อยู่เหือนสุขสบายเลยใช่เนาะ
นี่เอาให้น้อง
ผมว่าตัวเนี่ย เกิดเรื่องอะไรยังเข้าใจ
จอยไปเอาคุยบ่
มันหมดมันจะสูง
มาขอยั่วๆจ้า
ว่าปีไปเอาคุย
ไม่
อุ้ย
มันสูงก็
สาว
อุ้ยอุ้ย
จะว่าจะเอาบ่ถึงดอก
ไม่สาวบนเทิงเลย
อืมน้องให้พี่น้อง
ไม่สาวยังไหลซ้ำหนึ่ง
โอเค
อืม
น่าเจ็บลูก
อืม
ปวดได้แตกเลย
แต่เยอะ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 
ปูน ปูน
กิน
ถ้ามันบ่ค่าแอดแจ้วเลย
แล้วข้าวไก่ร้านโยม
อืม
เอามาเนี่ย หนึ่งทางกันแน่บันหนึ่ง
แสบมันกลืนไม่ได้เนาะ
อืม
นั่นจะอยู่ในปากโดนๆหมด <laughs> แสบไม่เดียวกลืนดูดกลืนดูด
<laughs> มึงก็อมสิ
เออเออ ผมก็เกิน ไม่กิน
อืม
อืม
จังสิติดแห้งแสบ คือตำหนวดจอน
ตื่นเบิดไหน
ตัวติบี
หืม ไว้ละ
ป้า มึงจังหวัด
แล้วก็ กินส้มแล้วเดี๋ยวน้องให้พี่น้องกินส้มมาคอแล้ว มื้อนี้ปีใหม่สิพาน้องนิวไปจูดแตนเนาะพี่น้องถือเพื่องไปน้ำสอบหนึ่ง สิไปจูดแตนอยู่หันแหละเนาะพี่น้องอยู่ข้างห้องห้ามปีใหม่หันแหละอยู่เบื้องนะกกเสือก ปีใหม่เห็นหลายมือเลยเนาะพี่น้องแล้วก็สิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งห้องห้ามเด้อเนาะ ที่ เอฟ ซี แบบว่าคอมเมนต์ถามช่วงกองๆหันแหละตอนที่ปีใหม่เฮ็ดห้องห้ามแต่ว่า ปีใหม่ส่วงก่อนปีใหม่ก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะว่าห้องห้ามแล้วเป็นจังไดเนาะพ่อพี่น้อง มันธรรมดาธรรมดานะเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย
มุ่งยังค่ะ
มุ้งมุ้งสังกะสี เนาะห้องห้ามมุ้งสังกะสีเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้แบบ
มันก็ลองขับที่อย่างเดียวเลยนะ
แม่นมื้อนี้แบบครึ้มเบิดมื้อเนาะพ่อพี่น้องบ่มีแดดบ่มีอิหยังแต่ว่าตอนเช้าๆฝนตกเนาะพ่อพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนตก ปีใหม่ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้าเนาะพี่น้องพายุสิเข้าบ้านเนาะ เดี๋ยวปีใหม่สิไปเบิ่งนะจอน จอนมาพี่เด้อจอน
เดิน
เอิ้นไอ้จอนเบิ่งนิว เดี๋ยวนี่น้อยน้องห้องห้าม จึ๊กจึ๊กจึ๊ย แทนแทนแทน เด้ นี่เป็นห้องห้ามน้อยน้องที่เฮ็ดแล้ว ก็ตั้งเสาหกเสาน้อยน้องแล้วก็เฮ็ด ห้องห้าม ที่แล้วก็เป็นประมาณนี้เนาะ ยามมื้อแลงมากก็เอางัวกับควายมาผูกอยู่นี่เนาะพี่น้อง เอางัวมาผูกอยู่นี่เอาควายมาผูกอยู่นี่นำ เดี๋ยว เดี๋ยวปีใหม่สิไปจุดแตนกับน้องนิว เฮาสิมาจุดแตนเนาะพี่น้องอย่าพาที่จอนท่านได้ขีดกับไฟใส่
ขี่ใช้กาแฟใช่ที่มันหูแล้วมันเขาสิมาจุ
เออเอาลงอีกจังหน่อย อันนั้นเพื่องค่ะ
นิ้วนี้นิ้ว
ออกก็นิ้วละ
แดนนี้มึงแดนนี้ครับ
อย่าพาได้จอน จะนิ้วนู้นมันบินตอมบางนิ้วอยู่นิ้วนิ้ว เล่นไปหอนมองผูกง่วงผูกไปนิ้ว
ใช้ปีดุกหรือเปล่า
ว่าพาให้มันดูแห้งๆก่อนที่จอน <laughs> มันบินลงมาเลยจอน อยู่ทางล่างของจอนนะกูก็อยากคือกัน ให้มันลุกแห้งๆก่อนที่จอนกวดแกล้งอันนั้นหันแกล้งไว้แกล้งมาให้มันลุกแบบแห้งๆก่อนเออ จุดแตนน้อยน้องแตนห้างมันยืนเทิงหัวดอนบ่เห็น <laughs> ตอนมึงน่ะบ่ โห เห็นอยู่ป่ะจอน จอนจอนจอน
เออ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 
จอน จอนไปถ่ายไปไปถ่ายเอาอันนี้กู จับมา จับมา
จับบ่ต้องพาจับหรอกไปก่อน ยังอีกอยู่ผู้ มักง่ายนะ
เดี๋ยวขอดู เนี่ยมึงเห็นกูเลยแล้วจอน
อืม
ถ่ายเอากูก็ได้ ได้แล้วพ่อพี่น้อง
ถูกแปลว่าห้างไงห้างไง
ห้างใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ห้างใหญ่ อู้จอนลูกมันเหี่ยเบิด
ไอ้
เด้เด้
ไอ้ลูก
เดี๋ยวอันสีขาวๆให้แม่นเบิดได้หันลูกมันฮะ
เจ้าดูมันอยู่ข้างล่าง
หมอนี่หยาดแล่นปลา <laughs>
นี่
มันก็ขี่หยานเถอะจอนกูยังบ่หยานเถอะ
ไป
ปะ มันย่างอีกนะฮะจอนได้ห้างกูสิไปสู่เอาอีกอะฮะ
ไม่ใช่
เด้กกนะ
ห้างไง
เออบ่เผากินยังสิไปสู่เอาอีกอยู่ เดี๋ยวน้องหอยพี่น้อง
อันนี้มันน้ำเก่งพี่น้อง
หมอจอนแล่นปลาเฮาตอนทำอีทเพิ่นหยานแห้ง แม่มันไหนกูตอน
แน่แน่แน่ แน่แม่บอกเก่ง
แล่นน้องแล่น นิวเห็นนะวะนิว
ปืนมันสิงี้
เดี๋ยวเออเออ
กินอะไร
อย่าพาว่าท่านได้กินน้องค่ะนี่
กินบ้านนะกินแต่ท่านที่กินแต่
ห้างแตนนะนี่
กินอะไร
ว่าท่านได้ซุกน้องกินบ่ได้เอ็ด แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่กะมาแต่จุดแตนเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องมาแต่จุดแตนเด้อ เดี๋ยวหาสิมาจีแตนกินเนาะส่วนหมอน้องใหม่ของปีใหม่ก็จืดเด้อเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าปีใหม่ต้มตั้งแต่เฮิงแต่เปลี่ยนน้ำไปสองน้ำนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้อง จืดได้ได้นี่ มึงจีแตนก่อนมึงหนักเลยจีแตนอู้ค่อยค่อยค่อย เด้ห้างแตนเต็มเต็มเนาะพ่อพี่น้องห้างนี้ห้างเต็มเต็ม ควนกล่องมาจังเนาะ จีก็มาเกิดจี
เบิ้ง
บ่ควรดอกล่ะบ่ควรดอกเย็นมัน
มีแต่คนนี้แหละ
ควรหน่อยหนึ่งก็สร้างมัน
เออที่นี่
โอจีกินน้ำกันจะเอาตัวนี้ก็เอาตัวใหญ่ จะเอาตัวใหญ่ตัวนี้ก็เอาตัวใหญ่ตัวนี้เด้อ
อืม
ตัวน่ะอันใหญ่
ใครเลยนะ
แต่เท่าสิใหม่เลยนี่ แตนตัวปีใหม่ไปไปเอามาจีนี่เป็นแตนลาบเนาะพี่น้อง เป็นแตนลาบเด้อ ได้อันเลย เพราะว่าหลังจากที่ปีใหม่ต่อยเอากับจอนเดียวอยู่บอนหันน้องให้น้องปีใหม่ก็ไปต่อยเอาอยู่เบื้องลุ่ม อยู่เบื้องกกอะนะ หอมเนาะน้องเนาะ หน่อไม้แสบเนาะ หน่อไม้แสบๆเนาะหอยพี่น้องกินกับป่นเด้ป่นกับปู
บ่บ่กินกับยักษ์ไหล
อืม อืมเอาไปไม่ออกอ่ะ มันหุงทางไหมน้องก้อง มันมาหุงกับเบาเลย
ติดเรื่องอ่ะงามไม่เด้อ
เออปิดกระซังกล่องบ่ทันได้ปิดแต่ว่ามันดับซื่อๆ
แล้วกับเปิดแม่ไม่ดักกับสีแดงเนาะ
อืมแซ่บบ่น้อง
เออ
<laughs> น้อง
ทางนี้มันโหดเลือด
เออทางในมันหอมเปล่ากันที่เดี๋ยวจะจังกิน หน่อไม้ต้มหน่อไม้ปีใหม่สิต้มแล้วสิเอาเมื่อปอกไว้ตู้เย็นเนาะให้น้องตอนที่บ่ทันได้มีโควิดเนาะให้น้องตอนที่บ่ทันได้มีโควิดปีใหม่ก็ต้มจังซี่แหละต้มร้อนๆจังซี่ก็เอาใส่ถุงยางเนาะเอาใส่ถุงยางคาหน่อมันร้อนๆนี่แล้วก็มัดถุงยางดีๆแล้วก็ต้มอีกแป๊บนึงเนาะแล้วก็ฝากไปให้เอื้อยอ้ายปีใหม่ตอนที่ท่านได้มีโควิดปีใหม่ก็ฝากไปให้เนาะไปฝากไปไทยไปให้เอื้อยกับอ้ายปีใหม่ ฝากไปก็ฝากไปน้ำข้นนี่นะเนาะให้น้องคนที่คนแถวบ้านเดียวกันเวลาเพิ่นมาบ้านนะเวลามาบ้านกำลังสิไปไทยก็ฝากไป ฝากไปให้เอื้อยให้อ้ายอยู่กรุงเทพเนาะ แซ่บๆเนาะให้น้องต้มเบิดเปลือกให้หอม
อืมขึ้นเดียวกัน
ฮะ
ข้อถ้าอยากขึ้นเดียวกัน
ไทยอันเฮือนเดียวกันไทยอีหยังเฮือนเดียวกัน
ออกก็ได้เฮ้ย
อีหยังเฮ้ย
คนนะ
เอาล่ะสิสุกแล้วซิมให้พ่อพี่น้องกินกินให้พ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อ่ะทีมต้น หอมหอมหน่อไม้ปีใหม่ทั้ง
และก็คอยเลย
ทั้งหอม ตัวนี้ว่าท่านไหนจี้ได้เติบ
เออต้นอ่ะแบ่งให้กันด้วยของ กินกันตัวฮะ
เออกินน้ำกันหั่นแหละน้อง กินน้ำกันหั่นแหละดีสุกแล้วมั้งทำ จี้เครื่องได้กับบ่แซ่บ อืม
เพียงก็คือเครื่อง งำงำงำ
แซ่บบ่นิว
มันแต่บ่
เอิ้นแม่จะกินแตนมั้ย อืม แซ่บเป็นแซ่บเนาะพ่อพี่น้องจีแตน เบิ่งเอ้ยสิปอกเอ้ยสิแกะใส่มือแล้วก็ให้พ่อพี่น้องเบิ่ง แกะใส่มือ
ให้อุ้งจบ
อืม
เอาค่ะให้ข้างหน้า
แตนก็เป็นแตนล่ามซ้ำ
แต่มูรับเป็นไหน รับจะ
อ้าวเหี้ยนี่เว้ย เหี้ยในขี้ดินแกเก็บกินเขื่อน
เอาไป
เดี๋ยวเอ้ยสิปอก เดี๋ยวปีใหม่สิปอกเนาะ ปอกแกให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ถือลูกมันอยากแก่แน่เดี๋ยวนี้เว้ย
แม่มันดับละ
มันเป็นแม่
แม่มันดับเรา
เออรับกระซัง นี่เนาะพ่อพี่น้องลูกแตน เป็นตัวตัวแม่ตัวแตนหั่นเนาะหั่นเห็นอยู่บ่เด้ เดีย ตัวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวปีใหม่สิมากิน กินก็ข้าวก็ได้เนาะนี่เนาะ ท่านอยากอยากเขาเอาติ๊บเขามากินนะน้อง มันเนาะแซ่บ
เออคือคอตกคอตกเยอะ
อืมของเจ้ากับมี่ของไผของมัน
เขาว่าคน
แซ่บเป็นแซ่บเนาะพี่น้องคั่วก็ได้เด้อนี่เอาไปทอดก็ได้
ค่อยๆจนถอดเอาไว้
อืม
ตอนนั้นเนาะ
ทอด
แค่ แค่นั้นนะจะไม่ถวยจาน
บ่
เช็ดเกลือแล้วนะ
อืม
แค่เป็นเค็ม
เข้มบ่สิแซ่บ หมอนี่ว่าเข้มบ่สิแซ่บ มื้อนี้มื้อนี้น้องอันบ่ได้มาเนาะน้องอันกับบ๊อบบี้บ่ได้มาเพราะว่า เพิ่นไปซื้อหมูกระทะเนาะเพราะว่า มีอ้ายอ้ายใจดีจากทางฝั่งไทยเนาะแบบว่าเราสลอง หนึ่งหมื่นซับให้บ๊อบบี้เนาะ ก็เลยบ๊อบบี้ก็เลยสิไปซื้อหมูกระทะเนาะมากินแล้วก็มื้อนี้น้ำตาลก็บ่ได้ออกมาหมูหวานก็บ่ได้ออกมา ก็เลยน้องนิวก็เลยเป็นสีเงาๆหน่อยเนาะน้องนิวเนาะ เงาบ่คิดฮอดแต่น้ำตาลอยู่บ่
บ่
บ่คิดฮอดซ้ำ
นะบัก
ของไผของมันติน้อง
บักอันเนี้ย
เอาเอื้อยก็มักคือกัน
แล้วก็คือกัน
เฮ้ยเดี๋ยวๆไม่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 ตัวนี้ไม่
เบล ตั้งเลยไหน
และก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้ต้มกินกับใบกินกับป่นกับแจงแล้วก็ไปสู่แตนมากินเนาะพี่น้องแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่เนาะพี่น้องคลิปหน้าเด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด
แต่
กดกดหยังแนว กดไลค์เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
ก็ได้ มา